ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ตอนยามมื้อแลงครับ ฟ้าครึมๆ จังซี่ครับ มื้อนี้ผมสิพามาหาแนวกินอยู่สาครับ สาของประจวบฟาร์มครับ เป็นฟาร์มงัวของอ้ายผมนะครับ ผมสิพามาหาแนวกิน มื้อนี้สิมาหว่านปลานิลอยู่สาครับ ไปกินแลงครับ ทุกข์ยากฮ้ายปากก่ำกินมันหมกครับ ก็เลยได้มาหาหว่านปลาอยู่สานี่แหละครับ จั่งบ่ได้ใช้ฝีมือหยังหลายครับ เมื่อมาฮอดแล้วผมก็สิพามาเบิ่งงัวในฟาร์มของประจวบฟาร์มครับ นี่ครับ งัวใหญ่ครับ แต่ว่าหังจากจ่อยจักหน่อยเด้อครับ ยามนี้มันสิเข้ายามแล้งแล้วครับ หญ้าก็อึดเด้อครับ นี่ครับ สิพามาเบิ่งครับ อันนี้แม่เซเว่นครับ เฮ็ดจุ่มขึมอยู่ครับ มีความสูงมีละครับ 160 ได้ครับ 160 160 บวกพุ้นละครับ ท้ายเฮ็ดเปิ้งเคิงอยู่ครับ งัวใหญ่ครับนี่ครับ หูเฮ็ดเพอเวอร์อยู่ครับ นี่ครับ แม่เซเว่น อันนี้แม่กระทิงครับนี่ครับ แม่นี่แม่กระทิงครับ มีแต่งัวสอดครับทั้งนั้นแหละครับ เพิ่นฮ้องแล้วครับ เพิ่นหิวหญ้าหิวเฟียงครับ เบิ่งครับ นี่ครับ งัวประจำฟาร์มเพิ่นครับ มาทางนี้ผมก็สิพาแพนมาเบิ่งปลาอยู่สาแล้วครับ โอ้ย ว่าแม่นปลาอยู่สาวัดนะครับ เบิ่งครับ สวบกันบวมมามบวมมามอยู่ครับ บ่จักอึดแนวอยู่แนวกินครับ เบิ่งครับนี่ คันตกลงไปนี่อย่าว่าบาปครับนี่ครับ มันกินคนได้ครับ ปลาครับ นะครับ หลายเป็นหลายครับนี่ ปลาอยู่สาประจวบฟาร์มครับ ปลานิลล้วนๆ ครับ เบิ่งครับ โอ้ย ปลาก็หลายแท้ครับ นี่ครับ ผมเก็บสิหว่านลงนี่แหละครับ มื้อนี้ครับ มีออเดอร์เพิ่นสั่งพร้อมครับ สิหว่านขายพร้อมแล้วครับ อันครับ <coughs> เบิ่งครับ พามาเบิ่งใกล้ๆ มีแต่ปลาครับ เฮ็ดโคลูเคเลครับ มันหลายโพดครับ ส่วนหลายสิมีแต่ปลาน้อยแหละครับ โอ้ ออกแม่แพร่ลูกครับ ครับ ซูมเบิ่งใกล้ๆ ครับ โอ้ย